ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวถวายรายงานต่อเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานในพิธี เรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานคณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาส กล่าวถวายรายงาน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ดิฉันนางสาวอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาสงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยาราม ที่ได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ วัดไร่ขิงพระอารามหลวงเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนและมีความเคารพศรัทธาอย่างยิ่ง ดิฉันขอโอกาสถวายรายงานถึงกิจกรรมและวัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยสังเขปดังนี้ วัดไร่ขิงพระอารามหลวง โดยมีคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดไร่ขิงพระอารามหลวงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาหน่วยงานส่วนราชการทุกภาคส่วนและพุทธศาสนิกชนได้กำหนดจัดงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจัดงาน เก้า วัน เก้า คืน โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆที่สำคัญได้แก่ ขบวนพิธีอัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลองทางบกในวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปยังพื้นที่ต่างๆที่สำคัญในจังหวัดนครปฐม และอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ดังกล่าวได้กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงและเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงาน ขบวนพิธีอัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลองทางน้ำในวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการอัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลอง ประดิษฐานลงบนบุษบกเหนือแพ ล่องตามแม่น้ำนครชัยศรี จากวัดท่าพูดไปยังวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เพื่อเป็นการสืบทอดและย้อนตำนานของหลวงพ่อวัดไร่ขิง อีกทั้งได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลอง จากท่าน้ำขึ้นประดิษฐานบนฐานด้านหน้าพระอุโบสถวัดไร่ขิงพระอารามหลวง การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา พิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราพระบรมวงศานุวงศ์ และน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง ตลอดวันในตลอดทุกวันในงาน กิจกรรมสาธารณกุศล พิธีบำเพ็ญมหาทาน ทิ้งกระจาด มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แด่ผู้ยากไร้ การแสดงศิลปวัฒนธรรมทั้งสี่ภาค การแสดงของนักเรียน นักศึกษา และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ของดีเมืองสามพราน และสินค้าอื่นๆเป็นต้น อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอันดี ส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา อันนำไปสู่การปฏิบัติที่ดี ยังจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป ทั้งนี้ด้วยอานุภาพของหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ยิ่งใหญ่ และแผ่ไปกว้างไกล เป็นที่ประจักษ์ชัด บันดาลให้เกิดพลานิสงส์ดังปรากฏ ในที่สุดแห่งวาระอันเป็นสุภมงคลฤกษ์นี้ ขอประทานกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมทนียคถา เปิดงานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กดปุ่มเปิดแพรป้ายเป็นลำดับสืบไป ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ
ท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าวาดวัดไร่ขิง พระอารามหลวง และพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม รองผู้อำนวยการสำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายอำเภอสามพราน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ งานเทศกาล นมัสการปิดทอง หลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นงานประเพณีที่สำคัญยิ่ง ของชาวจังหวัดนครปฐม ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นับเป็นโอกาสที่สำคัญ ในการเปิดโอกาส ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มีโอกาสเข้ามากราบสักการะ ขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงภายในพระอุโบสถ ซึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมานั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จากใกล้และไกล ที่มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า เข้ามา กราบไหว้องค์หลวงพ่ออย่างเนืองแน่น เพราะทุกคนเชื่อว่า หลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์ และบันดาลความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ตามตำนาน หลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่ได้เล่าสืบขาน กันมาจากรุ่นสู่รุ่นนั้น บ้างก็ว่า เป็นพระพุทธรูปลอยน้ำมาทั้งห้าองค์ ซึ่งตรงกับคำว่าปัญจภาคี ปาฏิหาริย์กสินโน อีกตำนานหนึ่งก็ว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้น ได้อัญเชิญมาจากวัดสาราปูน ล่องมาด้วยแพไม้ไผ่ทางแม่น้ำ เมื่อถึงวัดไร่ขิง จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ภายในพระอุโบสถ ซึ่งวันดังกล่าว ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า เป็นวันสงกรานต์ ที่มีประชาชนมากมายมาทำบุญที่วัด ว่ากันว่า ในประรำพิธี ได้เกิดความอัศจรรย์ขึ้น แสงแดดและความร้อนระอุได้พลันหายไป เกิดเป็นเมฆดำ มีฝนฟ้าคะนอง และเป็นสายฝนลงมา ให้ความชุ่มฉ่ำชื่นใจ ประชาชนที่มาในงานจึงแซ่ซ้องว่า หลวงพ่อจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อนร้าย คลายความทุกข์ให้หมดไป ดุจสายฝนที่เมธานีดลให้ชุ่มฉ่ำ เจริญงอกงามด้วยธัญญาหาร ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นตำนานใดก็ตาม พุทธานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง มีความยิ่งใหญ่ และแผ่ไปกว้างไกลไพศาล เป็นที่ประจักษ์ชัด เป็นพระพุทธปฏิมากร ที่มีหมู่ประชาชนที่เลื่อมใส ศรัทธา พากันมาทุกวันไม่ขาดสาย บันดาลให้เกิดพรานิสงส์ต่อชุมชน บริเวณโดยรอบดังปรากฏในปัจจุบัน งานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงในปีนี้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่แปด ถึงวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมเก้าวันเก้าคืนนั้น โดยอาศัยความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ ของในทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของคณะสงฆ์ หน่วยงานในพื้นที่ และคณะกรรมการวัด ทั้งนี้ ต้องขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนร่วมการจัดงานประจำปีในครั้งนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง โปรดอภิบาลประทานพร ให้การจัดงานในครั้งนี้ สำเร็จลุร่วง ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ ภระ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดงานเทศกาลนมัสการปิดทอง หลวงพ่อวัดไร่ขิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้